สวัสดีครับผมผู้รายการหลังไมค์บอลที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการกีฬาฟุตบอลประจำวันที่ เก้า เดือนหก สองห้าหก กันนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของทำไมอัลลิสเตอร์เลือกใส่เบอร์สิบ โควาชิชรอย้ายไปเรือใบ แล้วก็เรื่องของทำไมเมสซี่ย้ายไปไมอามี่พร้อมแล้วไปฟังครับ ทำไมอัลลิสเตอร์เลือกใส่เบอร์สิบ แม็กอลิสเตอร์ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการกับทางลิเวอร์พูลเรียบร้อย และได้สวมเสื้อเบอร์สิบแทนที่เบอร์เก่าของซาดิโอมาเน่อีกด้วยได้มีการเซ็นสัญญายาว ห้า ปี หรือจนถึงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบแปด ตอนนี้เจ้าตัวมีอายุ ยี่สิบสี่ ปี ในเรื่องค่าเหนื่อยจะได้อยู่ที่สัปดาห์ละ หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ ราว หกจุดห้า ล้านบาท แต่ค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ราว สามสิบห้า ล้านปอนด์ ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยห้า ล้านบาทเท่านั้น ถือว่าถูกมาก ได้ของดีดีกรีแชมป์โลกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง อีกด้วย โดยตามคาดจะอยู่ที่ หกสิบ ล้านปอนด์ ประมาณ สองพันห้าร้อยแปดสิบ ล้านบาท โดยตอนแรกเจ้าตัวจะรับสิทธิ์สวมเสื้อหมายเลขแปด แต่เจ้าตัวต้องการสวมเสื้อหมายเลขสิบ และได้ให้เหตุผลไว้ว่าผมรู้ว่าเบอร์สิบในเกมฟุตบอลมีความสำคัญ ผมมีสิทธิ์สวมเสื้อหมายเลขแปดเช่นกัน ซึ่งเป็นหมายเลขที่สำคัญของสโมสร เพราะแน่นอนว่าสตีเวนเจอร์ราร์ด แต่ผมตัดสินใจเลือกหมายเลขสิบ เพราะผมใช้มันที่อาร์เจนตินา ที่ไบรตัน และทีมชาติ ยู ยี่สิบสาม เช่นกัน มันเป็นหมายเลขที่ผมชอบมาก ด้วยเหตุผลนี้ผมจึงเลือกมัน แม็กอลิสเตอร์กล่าว โควาชิชรอย้ายไปเรือใบ มาเตโอ โควาชิชได้ตกลงสัญญาส่วนตัวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้แล้ว รอเพียงเชลซีเจรจาปล่อยตัวเท่านั้น มาเตโอ โควาชิชตอนนี้มีอายุ ยี่สิบเก้า ปี โดยวันพฤหัสที่ผ่านมาเจ้าตัวแจ้งไปยังเชลซีถึงความต้องการย้ายออกช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ตอนนี้ต้องรอให้เรือใบทำข้อตกลงกับเชลซีเสียก่อน คาดว่าการเจรจาของทั้งสโมสรจะเกิดขึ้นหลังจบศึกแชมเปี้ยนลีกรอบชิงชนะเลิศวันเสาร์นี้ โดยทางแมนเชสเตอร์ซิตี้มีคิวปะทะอินเตอร์มิลาน โควาชิชย้ายมาจากทีมเรอัลมาดริดมาเล่นให้เชลซีเมื่อปี สองพันสิบเก้า แต่ตอนนี้สัญญาเหลือแค่ปีเดียว และทางเชลซีเปิดโอกาสปล่อยตัวในหน้าซัมเมอร์นี้ ทำไมเมสซี่ย้ายไปไมอามี่ เดโอเมสซี่ได้ตัดสินใจอนาคตกับตัวเองแล้ว เลือกที่จะย้ายไปทีมอินเตอร์ไมอามี่ที่เดวิดแบ็คแฮมเป็นเจ้าของทีมอยู่ในเมเจอร์ลีกสหรัฐอเมริกา แทนที่จะย้ายไปลีกซาอุดิอาระเบียที่ให้ค่าตอบแทนมากกว่า หรือจะไปทีมเก่าอย่างบาร์เซโลนา ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น มาหาสาเหตุกันครับ ด้วยเมสซี่ทำไมถึงไม่ย้ายไปบาร์เซโลนา ด้วยเหตุผลทางบาร์เซโลนาต้องขายผู้เล่นเดิมหรือต้องไปลดค่าเหนื่อยคนอื่นๆ ซึ่งทำให้เมสซี่ไม่อยากให้บาร์ซ่าทำเช่นนั้น และไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของค่าเหนื่อย และทำไมถึงไม่ไปซาอุดิอาระเบีย ด้วยเหตุผลได้รับข้อเสนอมากมายจากทีมในยุโรป แต่บาร์ซ่า จะเป็นทีมเดียวในยุโรปที่จะย้ายไปเล่นด้วย เมื่อดีลกับบาร์เซโลนาล้มลงไปแล้ว จึงอยากลองอะไรใหม่ๆที่ไมอามี่ การที่เมสซี่เลือกไปอินเตอร์ไมอามี่มีการเปิดเผยข้อมูลสัญญาที่จะได้รับก็จะมีค่าเหนื่อย สองร้อย ล้านยูโร ราว เจ็ดจุดสี่ พันล้านบาท สัญญา สี่ ปี ส่วนแบ่งจากยอด Subscribe เอ็ม แอล เอส Season Pass จาก Apple ที วี ส่วนแบ่งยอดขายเสื้อของทีมอินเตอร์ไมอามี่จ่ายให้โดย Adidas สิทธิ์การเป็นเจ้าของสโมสรในเมเจอร์ลีกในอนาคต บอกเลยว่าได้รับทรัพย์แบบเน้นๆ คุ้มค่าต่อการย้ายมาเล่น ไม่เพียงเท่านั้นหลังมีข่าวการย้ายมาอินเตอร์ไมอามี่ของเมสซี่ทำให้อินสตาแกรมมีคนติดตามเพิ่มขึ้นจากเดิมที่มีผู้ติดตามแค่ หนึ่ง ล้าน ณ ตอนนี้มียอดขยับไปแล้ว หกจุดสาม ล้าน และจะขยับขึ้นต่อไปเรื่อยๆ สมกับเป็นเลโอเมสซี่ที่มีอิทธิพลต่อวงการฟุตบอลจริงๆ ถ้าหากผิดพลาดประการใดต้องเราต้องขออภัยอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันเข้ามาเยอะนะครับ สนับสนุนช่องหลังไมค์บอลเราต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ที่น่าสนใจ สนับสนุนได้ที่ช่องเมนูขอบคุณหรือ Super Thanks แล้วสนับสนุนกันมาเยอะนะครับ